จริงๆเม็ดฝนนะไม่ได้แรงมาก แต่ลมอะครับ ลมแรง แรงเหมือนพายุเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ฝนซาแล้ว ฝนซาแล้ว ดีนะที่เราไม่หยุดนะฮะ <laughs> ฝนหยุดก่อนเราอีก Where there is a will there is a way ครับ <laughs> คนดูไม่เหนื่อยเลยนะครับ แต่คนถ่ายนี่เหนื่อยมาก เพราะว่าวิ่งไปถ่ายไป 10 กิโลนะครับ ไม่ใช่ได้เล่น <sighs> วิ่งจนกว่าภารกิจของเราจะลุล่วงนะครับ Hi <laughs> นี่ครับ ฝรั่งมาวิ่งหลายคนเลย เจอเราก็ทักทายตลอดอารมณ์ดี <laughs> จะถึงแล้วครับ ในที่สุดถึงเส้นชัยสักทีนะครับ เย้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า วันนี้เราทำเวลา 10 กิโลเมตรไปได้เท่าไหร่นะครับ มาลุ้นกันครับ ผลการวิ่งในสนามนี้นะครับ ก็วิ่งไปทั้งหมด 10.1 กิโลเมตรนะครับทำเวลาไปได้ 1 ชั่วโมง 23 นาที เพจเฉลี่ยก็ 8.17 ครับ หรือ 1 กิโลเมตรเนี่ยเราทำเวลาเฉลี่ยไปอยู่ที่ 8 นาที 17 วินาทีนั่นเองครับ และเผาผลาญพลังงานไปได้ทั้งหมด 737 กิโลแคลอรี่ครับ มามหิดลศาลายาทั้งทีนะครับ สิ่งที่เราควรจะทำก็มีอยู่ 3 อย่างครับ อย่างแรกนะครับ วิ่งซึ่งเราก็วิ่งไปแล้วนะครับ อย่างที่2นะครับ ปั่นจักก้าหรือว่าจักรยานนั่นเองนะครับ
เบอร์อะไรนะคะ
442
ยืนงงในดงจักก้า
จักก้าเซ็นเตอร์นะครับ ก็ตั้งอยู่ด้านหน้าของหอพักนักศึกษานะครับ แล้วก็อยู่ติดกับศูนย์การเรียนรู้มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ นี่ครับ 442 ไม่ต้องยืนงงในดงจักก้าแล้ว 442 วิ่งอย่างเดียวยังไม่พอนะครับ แต่ต้องขอขี่จักรยานด้วย ไม่งั้นจะเรียกว่ามาไม่ถึงมหิดลศาลายาครับ วิธีการยืมก็ง่ายๆครับ แค่ไปลงชื่อนะครับ แล้วก็เอาบัตรประจำตัวของเราไปแลกกับกุญแจมา เพชรผมวิบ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 เพชรผมวิบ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  เท่านี้เราก็สามารถนำจักก้าไปปั่นได้อย่างสบายอารมณ์นะครับ ศูนย์การเรียนรู้ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็เป็นอาคารใหญ่เลยสูง 6 ชั้น แล้วก็ยังมีชั้นใต้ดินด้วยนะครับชั้นล่างนี่ก็จะกว้างขวางแล้วก็โอ่โถงมาก ที่โดดเด่นที่สุดนะครับก็เห็นจะเป็นประติมากรรมขนาดใหญ่ชื่อว่าจากพระเมตตาสู่ปัญญาของแผ่นดินนะครับซึ่งจำลองรูปแบบมาจากดอกกันภัยมหิดลที่เป็นดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัยครับ ที่นี่เปิดใช้อย่างเป็นทางการเนี่ยเมื่อปี 2554 ใช้สำหรับเป็นศูนย์อาหารนะครับศูนย์การเรียนรู้แล้วก็ศูนย์รวมของกิจกรรมนักศึกษาทั้งหมดเลยสร้างขึ้นแทนที่โรงอาหารกลางหลังเดิมแล้วก็ตึกกิจกรรมหลังเก่าครับ พอได้จักก้าแล้วก็เหมือนเสือติดปีกเลยครับ แต่ปีกนี้จะพาเราบินไปไหน ตามไปพร้อมกันเลยครับ จุดแรกที่แวะเที่ยวก็คือศาลพ่อขุนทุ่งครับซึ่งตั้งอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ภายในเขตของวิทยาลัยนานาชาติครับ การที่มีศาลเจ้าพ่ออยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมของมหิดลอินเตอร์เนี่ยก็ทำให้ศาลแห่งนี้ยิ่งดูแปลกตาแล้วก็เด่นจนสะดุดตาเลยทีเดียวครับ ที่นี่ก็สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2534 ภายในศาลเนี่ยก็จะมีรูปปั้นพ่อขุนทุ่ง ที่ปั้นโดยอาจารย์พดุงศักดิ์ศิลากรแห่งโรงเรียนเวชนิทัศน์ศิริราชนะครับศาลพ่อขุนทุ่งจะมีงานบวงสรวงในทุกๆเดือนที่ 6 ของปีครับ ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือ สิ่งของที่ผู้คนเนี่ยนำมาเซ่นไหว้บูชาหรือว่าบนบานศาลกล่าวนะครับก็จะมีความหลากหลายมาก คือมีตั้งแต่ช้างม้าวัวควายนางรำไก่ว่าว ม้าลายก็คือไม่ได้มีสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งเหมือนกับศาลอื่นๆที่เราเคยเห็นกันในเมืองไทยนะครับ จุดต่อมานะครับที่ผมแวะเที่ยวก็เป็น แปลงผักปลอดสารพิษครับหรือว่าออร์แกนิกฟาร์มที่อยู่ใจกลางมหาลัยเลยครับแปลงผักปลอดสารพิษแห่งนี้นะครับก็มีขนาดประมาณ4ไร่นะครับเริ่มทำกันมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 ครับ ที่นี่นะครับก็เป็นทั้งสถานที่ปลูกและจำหน่ายผักปลอดสารพิษ รวมทั้งยังจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะให้นักศึกษาและก็บุคลากรเนี่ยได้มีโอกาสที่จะบริโภคของดีมีคุณภาพในราคาย่อมเยา รวมทั้งยังเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วยครับ โครงการนี้นะครับก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับกับแหล่งวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปสมุนไพรศาลายาและอำเภอพุทธมณฑลครับฟักทองลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะมีออร์แกนิกฟาร์มตั้งอยู่ใจกลางมหาวิทยาลัยด้วย นี่ถ้าไม่เห็นกับตาเนี่ยไม่เชื่อเลยนะครับ ใครที่ผ่านมาแถวเนี้ยก็ลองแวะมาอุดหนุนเขาดูนะครับ จากออร์แกนิกฟาร์มจากก้าคันนี้จะพาเราไปเที่ยวที่ไหนต่อลองทายดูไหมครับ แต่เชื่อเลยครับทายกี่ทีก็ทายไม่ถูกหรอก ที่หนึ่งนะครับก็คือคลินิกม้าครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลสัตว์ประสุอาทรนะครับของคณะสัตวแพทยศาสตร์ ที่นี่ก็มีม้าอยู่ประมาณ10ตัวได้ครับบางตัวก็ขนาดปานกลางเนี่ยแหละแล้วก็บางตัวก็ยังป่วยอยู่กำลังได้รับการรักษาครับบางตัวเนี่ยจะเป็นม้าสายพันธุ์ดีที่มีขนาดใหญ่มากๆเลย ตัวเด่นๆเนี่ยมีราคาหลัก10ล้านเลยนะครับคือม้าพันธุ์ดีเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยเป็นม้าแข่งมาก่อนนะครับแต่ว่าพอแขวนสตั๊ด <laughs> ไม่ใช่นะครับแต่ว่าพอแขวนเกือกเนี่ย เจ้าของเขาก็เลยบริจาคมาให้กับทางมหาวิทยาลัยได้ใช้ในการศึกษาครับ ตัวไหนที่เคยเป็นม้าแข่งมาก่อน ก็จะมีตรารูปถ้วยรางวัลติดอยู่ที่ลำตัวครับสังเกตดีๆก็จะมองเห็นคณะสัตวแพทย์นะครับนอกจากจะมีคลินิกสัตว์แล้วนะครับก็ยังมีบริการทำวีลแชร์ให้กับสุนัขด้วยแล้วก็ยังมีบ้านรักหมานะครับ บ้านรักหมานี่เขาไม่ได้รับหมาทั่วไปมาเลี้ยงนะครับเขาเอาหมาจรจัดมาเลี้ยงครับเอามาดูแลไว้ก่อนเพื่อจะรอให้ใครที่ใจดีเนี่ยมารับหมาพวกนี้ไปอุปการะต่อไปครับแล้วก็อย่างที่3ครับนี่ครับ นั่งรถรางครับรถรางก็มีให้บริการฟรีๆตลอดทั้งวันเลยนะครับ ออกตรงเวลานะครับแล้วก็เข้าตรงเวลาจุดรับส่งเนี่ยก็มีจุดที่เขากำหนดเอาไว้แล้วอย่างชัดเจนครับ ห้ามนั่ง รถรางเนี่ยมีทั้งหมด4สายครับสายที่1สีเหลืองสายที่2สีน้ำเงินสายที่3สีแดง และสายที่4สีเขียวครับ ไม่เสียตังค์ครับไม่เสียเงินค่าโดยสารฟรีครับ รถรางนี่ก็จะมีให้บริการทุกวันครับแต่ว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยก็จะมีความถี่มากกว่าวันเสาร์อาทิตย์ช่วงเวลาที่รถรางออกถี่ที่สุดนะครับก็คือชั่วโมงเร่งด่วนในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับซึ่งจะมีรถรางออกทุกๆ10นาทีเลยทีเดียว ใครมามหิดลศาลายานะครับต้องมาลองนั่งรถรางดูสักครั้งหนึ่งนะครับ วิ่งแล้วก็ถึงคราวที่ต้องกินแล้วล่ะครับ ร้านอาหารที่จะแนะนำในวันนี้นะครับอยู่ติดกับทางวิ่งเลย แค่ขึ้นสะพานลอยข้ามจากมหาลัยไปอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นเองใกล้ขนาดนี้วิ่งไปก็ยังได้เลยครับร้านนี้นะครับเป็นร้านที่แม้จะไม่ได้เก่าแก่มากแต่ว่าฝีมือเนี่ยเข้าขั้นเทพเลยทีเดียวแถมยังราคาไม่แพงอีกด้วยครับส่วนจะอร่อยสุดยอดสมคำร่ำลือไหมตามมาเลยครับ อันนี้คือ สูตรเด็ดของทางร้านเลยนะครับต้มเนื้อใหญ่มากเลยอ่ะ